ชุมชนเข้มแข็ง เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง คือจุดหมายแห่งความสำเร็จ เพื่อนำประเทศไทยเข้าสู่ประชาคมอาเซียน จากการพัฒนาชุมชนมุ่งสู่การพัฒนาของประเทศชาติ จากวันนั้น 1 ตุลาคม 2505 พระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม ฉบับที่ 10 พุทธศักราช 2505 ได้ก่อตั้งกรมการพัฒนาชุมชนขึ้นในสังกัดกระทรวงมหาดไทย มีพัฒนากรเป็นข้าราชการหลัก ทำงานร่วมกับประชาชนในหมู่บ้าน ตำบล ส่งเสริมกระตุ้นความคิด สร้างจิตสำนึกให้ประชาชน รู้จักต่อสู้ปัญหา โดยการสร้างพลังชุมชน ใช้พลังชุมชน ในการพัฒนาชุมชน กรมการพัฒนาชุมชนมีภารกิจในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และการมีส่วนร่วมของประชาชน ส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนฐานรากให้มีความมั่นคง และมีเสถียรภาพ โดยสนับสนุนให้มีการจัดทำและใช้ประโยชน์จากข้อมูลสารสนเทศ ศึกษา วิเคราะห์ วิจัย จัดทำยุทธศาสตร์ชุมชน ตลอดจนฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาชุมชน โครงสร้างของกรมการพัฒนาชุมชนมีอัตรากำลัง 7,305 คน ส่วนกลางประกอบด้วย สำนัก กอง และศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชน 11 แห่ง และส่วนภูมิภาคประกอบด้วย สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ กรมการพัฒนาชุมชนมีเป้าหมายสูงสุดภายใต้วิสัยทัศน์ ชุมชนเข้มแข็ง เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ กรมการพัฒนาชุมชนจึงกำหนดประเด็นยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนพันธกิจ 5 ประเด็นยุทธศาสตร์ดังนี้ 1. สร้างสรรค์ชุมชนอยู่เย็นเป็นสุข 2. เสริมสร้างขีดความสามารถการบริหารงานชุมชน 3. ส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ 4. เสริมสร้างธรรมาภิบาลและความมั่นคงของทุนชุมชน 5. เสริมสร้างองค์กรให้มีขีดสมรรถนะสูง การดำเนินงานสำคัญของกรมการพัฒนาชุมชนตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทย และภารกิจหลักของกรมการพัฒนาชุมชนมีดังนี้ การส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน การขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยดำเนินงานโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบทั้ง 3 ระดับ ได้แก่ ระดับพออยู่พอกิน ระดับอยู่ดีกินดี และระดับมั่งมีสีสุข กรมการพัฒนาชุมชนได้ส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต พัฒนาโรงเรียนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เพิ่มศักยภาพสถาบันการจัดการเงินทุนชุมชน และส่งเสริมการจัดสวัสดิการชุมชน การแก้ไขปัญหาความยากจนเชิงบูรณาการ ตั้งแต่ปลายปีพุทธศักราช 2554 กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินการโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนเชิงบูรณาการด้วย 4 กระบวนงาน คือกระบวนงานชี้เป้าชีวิต กระบวนงานจัดทำเข็มทิศชีวิต กระบวนงานบริหารจัดการชีวิต และกระบวนงานดูแลชีวิต การบริหารศูนย์ข้อมูลเพื่อการพัฒนาชุมชนไทย กรมการพัฒนาชุมชนให้ความสำคัญต่อการจัดเก็บข้อมูลเพื่อการพัฒนาชุมชน ทั้งข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือจปท.และข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านหรือกชช2ค ทั้งเขตชนบทและเขตเมืองทั่วประเทศ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการกำหนดนโยบายสำคัญในการพัฒนาประเทศ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กระทรวงมหาดไทยมอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชน รับผิดชอบในการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน การพัฒนาศักยภาพผู้นำ กรมการพัฒนาชุมชนได้มุ่งเน้นในการพัฒนาผู้นำชุมชนให้เป็นกำลังในการพัฒนาชุมชน เพราะเราเชื่อมั่นว่าคนที่เป็นผู้นำในชุมชน จะสามารถนำชุมชนไปสู่เป้าหมายได้ดีกว่าบุคคลภายนอกชุมชน จึงได้พัฒนาผู้นำชุมชน ด้วยหลักสูตรผู้นำการพัฒนา ผู้นำการเปลี่ยนแปลงชุมชน และผู้นำนวัตกรรมการพัฒนา การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยมีสมาชิกทั่วประเทศรวมทั้งสิ้นกว่า 10 ล้านคน วันนี้กรมการพัฒนาชุมชนมีความแข็งแกร่ง มั่นคง พร้อมที่จะรวมพลังภาคประชาชน พลังมวลชน และภาคีการพัฒนาทั่วประเทศ รวมกันขับเคลื่อนภารกิจการพัฒนาชุมชน นำพาไปสู่เป้าหมาย ชุมชนเข้มแข็ง เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง